โรงเรียนบ้านช่องโค สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 2
ที่ตั้งโรงเรียนบ้านช่องโค หมู่ที่ 2 ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ปัจจุบันมีนางสาวอริชนันท์ เชื้อชัยอนันต์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 7 คน
จำนวนนักเรียน 41 คน การดำเนินการตามนโยบาย เรียนดีมีคุณธรรม
ประเด็นที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สร้างความรู้ความเข้าใจ สนับสนุนการจัดกิจกรรมที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ
ประเด็นที่ 2 ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย
ส่งเสริมและพัฒนาจัดหานวัตกรรม เทคโนโลยีที่ทันสมัย และแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย
ประเด็นที่ 3 ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ส่งเสริมให้สถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่น ตอบสนองต่อความถนัด และความสนใจของผู้เรียน จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning
ประเด็นที่ 4 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์
ประเด็นที่ 5 พัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากร ให้สามารถจัดการศึกษาเรียนรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับแนวทางการจัดการเรียนการสอน นิเทศ กำกับ ติดตาม โดยร่วมมือกับเครือข่ายในทุกภาคส่วน
ประเด็นที่ 6 ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนรายบุคคลสู่ความเป็นเลิศ
พัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษด้านต่างๆ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะแห่งอนาคต อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถ
ประเด็นที่ 7 ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ
ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษด้านต่างๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน
ประเด็นที่ 8 เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา
ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV จัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ตามความต้องการจำเป็นรายบุคคล สนับสนุนให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาส ได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษา
ประเด็นที่ 9 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย
พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ประเด็นที่ 10 การจัดการเรียนรู้และการวัดประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการตามศักยภาพผู้เรียนรายบุคคล
พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการและความก้าวหน้าผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยการจัดทำสมุดพกนักเรียน หรือแฟ้มสะสมงาน พอร์ตโฟลิโอ
ประเด็นที่ 11 พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้
ยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงาน พัฒนาการบริหารจัดการหน่วยงานให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ